คนนี้ โอ้ กลุ่มนี้มีกี่ดอกเนี่ย เยอะแยะเลย โอ้เป็นรากด้วย มีกิ้งกืออยู่ด้วย คนเห็ด เรียกเห็ดอะไรนะ เห็ดตะโมก หรือเห็ด อะไรนะ โอ้ รอบที่แล้วออกตรงนี้แล้วรอบหนึ่งนะทุกคน ปิด เห็นเขาปิดกันเนาะ ปิดไว้ เผื่อปีหน้าออกอีก ออกทุกปีนะทุกคนตรงนี้น่ะ นี่อีก คนนี้อีก ไปอีกทุกคน ตรงนี้เน่า มีรู อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตรงนี้งอกทุกปีนะทุกคน แต่2 ปีก่อนแม่ปูไม่รู้ว่ามันกินได้เนาะ ก็เลยไม่ได้เก็บ โอ้แอบ คน โอ้เชื้อเห็ดเต็มเลยทุกคน เห็นไหมนี่ ปิดไว้ รอบที่แล้วตรงนี้แม่ปุ๊กก็ไม่ได้เก็บหมดนะ มันอันแก่ มันแก่แล้วแม่ปุ๊กก็เลยเก็บไว้ตรงนี้ อู้ทุกคนมดกัด นี่จ้ะทุกคนเห็ดที่เราได้นะ เป็นเห็ดดิน เห็ดดิน เห็ดตะโมกนะทุกคน หรือภาษาอื่นไม่รู้เห็ดอะไรนะ นี่ แล้วไอ้ตรงกลุ่มนี้แหละ ที่แม่ปูรอบที่แล้วก็เก็บได้เนาะ แล้วก็ได้ไม่เยอะเท่านี้นะ แต่ว่าเขาบานกว่านี้มากแล้ว อันนี้ยังดอกตุ้มๆเล็กๆอยู่นะทุกคน เดี๋ยวไปกันต่อนะจ๊ะ เผื่อจะได้เพิ่ม ทุกคนเห็ดผึ้งขม เห็ดยูคา นี่ อัปเดตทุ่งนานิดนึงนะทุกคนวันก่อนพ่อน้าตัดนะ แล้วก็หว่านปุ๋ยยูเรียไปนิดนึงนะ ก็ เขา เหมือนกับดีดตัวขึ้นเนาะ ก็น้ำมีแล้วเดี๋ยวเราจะ ซื้อปุ๋ยที่เร่งต้น เหมือนกับ เน้นไนโตรเจน เนาะมาหว่านอีกทีหนึ่งนะทุกคน แล้วก็ทางนู้นพ่อนะกำลังตัด ข้าวก็คือเราอันนี้เราจะตัดเฉพาะแค่ยอดนะทุกคน เพราะว่า คือเราไม่อยากตัดต้น ถ้าตัดต้นเนี่ยเขาจะโตช้านะ ก็ ตัดแค่ยอดกับหญ้า นะ เพื่อที่จะหว่านปุ๋ยอีกทีนึงนะทุกคน นาเราปลูกอยู่ประมาณ3ไร่เนาะ โดยประมาณเราจะหว่านปุ๋ยแค่ถุงปุ๋ยเดียวนะทุกคน เดี๋ยวไปถ่ายใกล้ๆ ตอนนี้เพลินว่า ถ้าไปถ่ายใกล้เนี่ย เวลาแม่ปุ๊กพูดมันก็จะไม่ได้ยินเสียงเนาะ เพราะว่าเสียงเครื่องตัดหญ้ามันเสียงดังใช่ไหมทุกคน เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันเลยนะจ๊ะ จะบอกปีนี้เรา ไม่ติดลูกนะทุกคน ปีที่แล้วลูกดกมากปีนี้ไม่ติด น้องวัว คลิปนี้แม่ปูลาทุกคนไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องสมหมายแฮปปี้ชาแนลด้วยจ้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ